สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ ห้าแสนล้าน มึงจ่าย กูแจก คุณเศรษฐพจน์สุทธิวาธนรุพุทธครับ ผมในฐานะผู้เสียภาษีคนหนึ่ง มีความขยะแขยงและรังเกียจรัฐบาลเศรษฐาเป็นอย่างยิ่ง ที่อ้างเศรษฐกิจประเทศซึ่งไม่วิกฤตว่าวิกฤต เป็นเหตุเพื่อเอาเงินหลวง ห้าแสนล้านบาท ไปแจกชาวบ้านบังหน้า ซ่อนเจตนาตอดกินไว้ข้างหลัง ด้วยวิธีการซ่อนเงื่อนและซ่อนเล่ในการแจก ด้วยการเอาเงินสด ห้าแสนล้านบาท ไปแลกอากาศที่เรียกเหรียญดิจิตอลแจกชาวบ้านในรูปคูปอง เงินสดแปลงเป็นกระดาษคูปอง ซื้อของได้เฉพาะร้านและสินค้าตามที่กำหนดบังคับไว้เท่านั้น มีอีกแห่งที่คูปองเศรษฐาอาจใช้ได้ คือใช้เช็ดตูดตามห้องส้วม และเมื่อร้านค้าได้ดิจิตอลจากลูกค้าที่ถูกบังคับให้ซื้อได้เฉพาะที่ไปแล้ว ร้านค้าก็ต้องเอาเหรียญดิจิตอลนั้นไปแลกกลับมาเป็นเงินบาทอีกที และร้านค้านั้นก็เฉพาะกับร้านที่ลงทะเบียนเข้าระบบภาษีเท่านั้น หาบเร่แผงลอย กระจอกงอกง่อยริมถนน รวมทั้งคนที่ได้รับแจกดิจิตอลไป หนึ่งหมื่น จะเอาดิจิตอลนั้นไปแลกเป็นเงินสดเอง แลกไม่ได้ คือเขาไม่ให้แลก กลเกมยอกย้อนซ่อนเล่เหล่านี้ ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติไม่เห็นด้วย ได้ทำหน้าที่รักษาระบบการเงินประเทศ โดยไม่สยบยอมต่อรัฐบาลเขาแดร็กคูล่า ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษของท่าน แม้ท่านไม่แสดงออกทางวาจาใดๆ ว่าไม่ยอมสยบต่อสิ่งไม่ถูกต้อง แต่การที่ท่านไม่ไปเป็นพระอันดับให้รัฐบาลวัดสิ้นศรัทธาธรรมตอนแถลงข่าว ถึงสองครั้งสองคราว ขอบอกว่า หนึ่งกระทำที่เดียวดาย เด่นชัดความหมายว่าล้านกะล่อนที่สลอนหน้า ผมขอแอบอ้างในนามประชาชน ขอบคุณการทำหน้าที่ตรงเป็นคันธงทรนงมั่นคงและองอาจของท่าน การพิทักษ์มาตรฐานเชื่อถือได้ให้กับสถาบันธนาคารแห่งประเทศไทย นั่นเท่ากับพิทักษ์รักษามาตรฐานเสถียรประเทศประจักษ์ตาชาวโลกชาวไทย เราเคยคุยกันจำได้ไหม ว่าคนอย่างเศรษฐาน่ะ ทักษิณว่าฉลาดแล้วก็ยังไม่ทันเหลี่ยมเศรษฐา ทักษิณในฐานะหัวหน้าคอกอาจกำแต้มเหนือเศรษฐา แต่แต้มหรือจะสู้ไต เศรษฐานั่นแหละเป็นฝ่ายกำไตทักษิณ อย่าว่าแต่ไตอดีตนายกทักษิณเลย ไตอดีตนายกยิ่งลักษณ์เศรษฐาก็ยังกำไว้ด้วยซ้ำ ดังนั้น คนอย่างเศรษฐามีหรือที่จะไม่รู้ว่ากู้มาแจกติดคุก เมื่อรู้แล้วดันทุรังจะกู้ทำไม ก็เพราะเขาเป็นเศรษฐาคนฉลาดเหนือโกงนั่นแหละ เขาจึงลักไก่เคาะไพ่สลับเกไพ่เป็นการซื้อจังหวะซื้อเวลา พอเจอคนรู้ทันอย่างผู้ว่าแบงค์ชาติจับไตได้ แถมสังคมรู้ทันมองแต้มออกและจับอาการได้ จึงยุกันใหญ่ แน่จริงกู้เลย กู้เลย ใครไม่กู้ลูกหมา ท้ายสุดก็แหย่ กล้ากู้ซะที่ไหนล่ะ ตรงนี้พฤติกรรมมันฟ้องอยู่ทนโทษแล้วว่า นายกคนนี้ซื่อสัตย์โปร่งใส หรือคดในข้องอในกระดูก เพียงใช้ภาพใสนอกพรางภาพคุณในเอาไว้ ทักษิณผู้ตีบทลิงหลอกเจ้าแตกกระจุย เห็นด้วยกับผมไหม ว่าศิลปะโค้งงออย่างเศรษฐาเป็นศิลป์ชั้นสูง ในยุคสถาปัตยกรรมกอติกขนาดนั้นเลย เมื่อวาน สิบ เมษายน หกเจ็ด ก็ถึงตาแบไพ่ ใช่ไม่กู้ หากได้เลี่ยงไปและเล็มเงินสำหรับใช้พัฒนาประเทศและเงินสำหรับชาวไร่ชาวนามาเป็นเงินแจกเอาหน้าของพรรคเพื่อไทย ถามว่าผิดไหม ไม่รู้ ตอบได้เพียงว่า สุทธิอาสุทธิปัจจตังนายโย อัญญังวิโสทะเย บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตัว คนอื่นจะมาทำให้เราบริสุทธิ์ไม่ได้ แต่ที่รู้คือมันวิบัติไปแล้ว ไม่ต่างอลัชชีโลนที่เป็นข่าวตอนนี้ว่าโกงเงินไม่โกงเงินวัด คนที่รู้แน่คือตัวเอง แต่การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนั้น แม้ปฏิเสธแต่หลักฐานมันชัด จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับ เพราะมันเลี่ยงไม่ออกเหมือนไพ่ที่แบหลา การและเล็มเงินงบประมาณ ซึ่งมีเพื่อใช้พัฒนาทำนุบำรุงประเทศ และเงินธนาคารเพื่อการเกษตรธกส มีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่ชาวนา รัฐบาลโดยนายกที่มีสำนึกบริสุทธิ์ ผมเชื่อไม่มีใครหน้าด้านเก็บกวาดเงินส่วนราชการและงบกลาง จากงบปี หกเจ็ด จำนวน หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้านบาท ใช้งบประมาณปี หกแปด ซิกแซกกู้แทน แล้วใช้เล่กระเทเบียดบังมาอีก หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท เงินงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้าน บวกกับ หนึ่งจุดห้า แสนล้าน รวมแล้วได้ สามจุดสอง แสนล้าน ยังไม่เต็มคำตามที่เศรษฐาเพื่อไทยหิวกระหาย ห้าแสนล้าน คือยังขาดอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้าน จะเอาจากที่ไหนล่ะ จะยืมจากสิริฮับโทเค็นหรือไขว้เขวจาก เอส ซี เอส มาผสมให้ครบ ห้าแสนล้านก็ทำไม่ได้ หันซ้ายหันขวาก็ใช้ความบริสุทธิ์ด้วยเล่ห์บวกอำนาจรัฐที่เศรษฐาเป็นรัฐมนตรีคลังนั่นละ บีบคอล้วงควักลากไส้ เอาจากธกสอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้าน อ้างแจกเกษตรกร พูดกันตรงๆกู้แบบเลี่ยงกฎหมาย อัดยายซื้อขนมยาย แล้วหลานจันไรก็เอาของยายไปกินประมาณนั้น ในส่วนธกส รัฐบาลต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย กล้าบอกซะที่ไหนละว่า จะคืน หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้านให้ธกสปีไหน จะจ่ายดอกเบี้ยให้ร้อยละเท่าไหร่ ธกสได้แต่อมกล้วย เป็นธนาคารแห่งแรกในโลกมั้งที่ให้ยืมโดยไม่เกี่ยงงอนว่า ลูกหนี้จะคืนต้นตอนไหนและจะจ่ายดอกยังไง ระวังเถอะ ผู้จัดการธกสเผลอๆจะได้ไปนอนพักร้อนคู่กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ เจ้าตำรับนักโทษเทวดา ป่วยทิพย์ขั้นวิกฤตบ้างหรอก สามถึงสี่ ปีต่อจากนี้ ประเทศชาติไม่ต้องพัฒนาตะวักตะบวยอะไรกันแล้ว เพราะเศรษฐาแล่เนื้อเงินงบประมาณไปแจกเส้นสัญญาว่าจะให้ แลกคะแนนตอนหาเสียงหมดแล้ว อาจสงสัยกันว่าธกสพิมพ์แบงค์ได้เองหรือไง เห็นใครมาเป็นรัฐบาล ก็จะเอาเงินธกสไปอุ้มนั่นประกันนี่ จะรีดต้นรีดดอกคืนได้ก็แต่กับจากระดับเกษตรกรผู้ไม่มีฤทธิเดช แต่กับผู้มากฤทธิ์มากเดช เอาไปใช้จริงครึ่ง ใช้โกงครึ่ง แล้วค้างบัญชี มีแต่ตัวเลขหนี้โชว์เป็นแสนแสนล้าน ไม่เห็นธกสทำอะไรเขาได้ ก็จะต้องไปทำอะไรล่ะ ในเมื่อธกสเป็นรัฐวิสาหกิจ รัฐบาลล้วงเงินจากกระเป๋าขวา คือเงินจากกระทรวงการคลัง ไปใส่กระเป๋าซ้ายคือธกส แล้วรัฐบาลก็ล้วงเงินจากธกสกระเป๋าซ้าย ไปใส่กระเป๋าขวา คือกระทรวงการคลัง ใช้โน่นจ่ายหนี้ สรุปเจ้าหนี้กับลูกหนี้คนเดียวกัน ส่วนตัวเงินทั้งหนี้จริง หนี้ชักดาบ หนี้แดก มาจากเลือดและน้ำตาชาวบ้านที่รัฐบาลรีดไปในรูปภาษี อ้างว่านำไปทำนุบำรุงรักษาพัฒนาประเทศ และพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ไทย ดูจากงานวิจัยของดอกเตอร์นิพนธ์พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณสถาบัน ที ดี อาร์ ไอ ที่เผยแพร่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีศึกษาโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรดูก็ได้ โครงการมีผลขาดทุนทางคลัง ณ สิ้นเดือนเมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด สูงถึง ห้าจุดสามเก้า แสนล้านบาท ถ้าผลคำนวณตรวจสต็อกข้าวของคสช.ณ สิ้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะขาดทุน หกจุดหก แสนล้านบาท ขณะที่ผลประโยชน์ส่วนเกินจากโครงการจำนำข้าวที่ตกแก่ชาวนา ห้าจุดหก แสนล้านบาท แต่ส่วนใหญ่เป็นชาวนารายกลางและรายใหญ่ ที่สำคัญโครงการนี้มีมูลค่าการทุจริตในการระบายข้าวสูงถึง แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เมื่อดูจากรายงานผู้สอบบัญชีและงบการเงิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำหรับปีสิ้นสุด ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า ช่วง แปด ปีที่ผ่านมา รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้ามาแก้ปัญหาหนี้ที่เกิดขึ้นจากโครงการจำนำข้าว จำนวน เก้าจุดแปดห้า แสนล้านบาท ด้วยการนำเงินจากการระบายข้าวมาจ่ายหนี้คืนให้ธกส.จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบจุดห้า ล้านบาท และตั้งงบประมาณใช้หนี้อีก สองแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่จุดเจ็ดสาม ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่นห้าร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดแปด ล้านบาท ส่วนภาระหนี้ค้างชำระที่รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณจ่ายคืนให้กับธกส.ทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกหนึ่ง ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ธกส.สำรองจ่าย หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสามจุดห้าห้า ล้านบาท และเงินที่ธกส.ไปกู้ยืมมาจากสถาบันการเงินอื่นอีก หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกสอง ล้านบาท นั่นหมายความว่ายังมีหนี้ที่เกิดจากโครงการรับจำนำข้าว ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่รอรัฐบาลเศรษฐาทวีสินสะสางอีก สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกหนึ่ง ล้านบาท ตาสว่างกันหรือยังล่ะ พวกหิวกระหาย จนกลายเป็นเหยื่อล่อให้เศรษฐาอ้าง สร้างหนี้มาแจก เพิ่มพูนจากหนี้ที่ยิ่งลักษณ์ฝากรักให้เศรษฐาจ่ายต่ออีกกว่า สองจุดสี่ แสนล้านบาทนั่นนะ เป็นรัฐบาลเจ็ดเดือน ผลงานเศรษฐาคือสร้างหนี้ต่อก่อหนี้ใหม่อีก ห้าแสนล้าน เฉพาะส่วนธกส.เศรษฐาสานหนี้ต่อให้อีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนล้าน เฉพาะต้น สรุป ห้าแสนล้านกระตุ้นเศรษฐกิจให้ จี ดี พี โต ห้าเปอร์เซ็นต์ วางไว้ก่อน แล้วเศรษฐาช่วยตอบคำถามเฉพาะหน้า ที่มีคนฝากถามผมก่อนหน้านี้ หนึ่ง ทำไมไม่โอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเลย ชาวบ้านจะได้นำเงินไปจ่ายได้ ไม่ต้องปวดหัวกับเงื่อนไขหมกเม็ดซับซ้อนซ่อนเงื่อน สอง สกุลเงินดิจิตอลที่จะแจกแทนเงินสดเป็นของบริษัทอะไร และทำไมต้องใช้โทเค็นของบริษัทนี้เท่านั้น สาม การเอาเงิน ห้าแสนล้านมาซื้อโทเค็นมีใครได้รับประโยชน์บ้าง สรุปในสรุปเงิน ห้าแสนล้านที่รัฐบาลเศรษฐานำมาแจกคือเงินภาษีกู และเงินที่มึงแจกพวกกูนี่แหละเป็นคนจ่าย คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ